สวัสดีครับทุกคนอยู่กับพี่เจเนาะ พี่เจก็อยู่กับเซเว่นครับ กินอะไรดี ตืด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  สวัสดีครับ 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 เจสสวัสดี เจสสวัสดีน้องเจส เจสสวัสดีครับเดียสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดี กับพี่เจเนาะกับพี่เจ Slurpee ว้าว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  ก็ แก้วใหญ่เลยครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดี รีวิว Slurpee เนาะ โค้กยังไม่แข็งนะควรโค้กยังไม่แข็งเนาะ ก็เป็นแก้วนี้แล้วกัน ค่อยๆกดทีละนี้ทีละนี้ เดียกิติกวิน สวัสดีมอสน้องมอสสวัสดี น้องเจษน้องจิรายุ สวัสดีครับ น้องเจษสวัสดีครับ โรงเรียนเลิกแล้วเหรอ น้องเจษ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ น้องเจษมาแล้ว สวัสดีทุกคน สวัสดีกับพี่เจเนาะ ฮัลโหลก็อยู่Slurpee ครับ นี่ Slurpee Slurpee ครับผมมีโปรด้วยเนาะก็เป็นโปรโมชั่นของทางร้านเขานะครับ มีโปรด้วย พี่เจก็เอา แบบแก้วนี้เลย สวัสดีครับ ก็มีไซส์ S เนาะไซส์ S ก็จะเป็นไซส์นี้ S ก็ 14 บาท 23 บาทไซส์ M นี่ก็เป็น 29 บาทไซส์ L อ๋อ เดียหายไว เดียหายไว หายไวนะเดีย ที่ไลฟ์ไปรอบนึงเดี๋ยวมีกลางคืนอีกเนาะทุกคน เดี๋ยวพี่เจมีไลฟ์กลางคืนอีก ดีพี Slurpee